พูดเลย พูดเลย
สวัสดีค่ะ หนูจะมาชมสวนค่ะ
มีอะไรมั่งคะ น้องเขียวหวานปลูกอะไรมั่งคะ
พริก
แล้วก็มีอะไรมั่งคะ พาไปชมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไป มีมะเขือ
มีนี้ด้วยนะคะ
ต้น อ๋อ สวยจังเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ต้นนี้ด้วย
สวยไหมคะ
สวย
ค่ะ วันนี้อากาศดีไหมคะ
อากาศดีฝนก็ไม่ตกเลยค่ะ
ค่ะ น่าอยู่จังเลย บ้านน้องเขียวหวานน่าอยู่มากเลย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวมาเที่ยวบ้านน้องเขียวหวานอีกนะคะ
หนูเที่ยวบ้านน้องเขียวหวานอีกนะคะ